สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAMONSEI นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเป็นไอเทมแรกนะครับ ก็คือหมวกนั่นเองนะ ก็คือไม่เคยรีวิวมาก่อนในช่องนะ เพราะว่าปกติเป็นคนไม่ได้อินหรือว่าเป็นคนสะสมหมวกเท่าไหร่นะ แต่ก็จะเป็นของชิ้นแรกที่คิดว่าเออซื้อมาแล้วกันนะ ไว้แบบใส่แบบสวยๆ เป็นหมวกใบเก่งอะไรเงี้ย แล้วก็เป็น first experience สำหรับแบรนด์ Loewe เอ้ย ไม่ใช่ Loewe เอ้ย ถูกแล้วอะไรเงี้ย ก็เป็น Loewe ที่ไม่เคย ใช้แบรนด์นี้มาก่อนนอกจาก รองเท้าที่เป็น collab กับ On นั่นเองนะครับ ก็จริงๆแล้วสำหรับการเลือกหมวกของผมก็ค่อนข้างเลือกที่จะเป็นหลาย range เพราะว่าไม่ได้มีแบรนด์ในใจมาก่อนเนาะ ก็ตามจริงคอนเซปต์ที่ต้องการได้ก็คือเป็นหมวกสีดำนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่แบรนด์ไหนก็ได้ที่คิดว่าหมวกมันไม่ต้องแพงมาก แต่ว่าเป็นขอเป็นดีไซเนอร์แบรนด์ละกันเนาะ ก็เลือกอยู่หลาย หลายหลายแบรนด์นะไม่ว่าจะเป็น แอล วี แอล วี นี่แพงตัดไปนะครับ แล้วก็ Gucci Gucci ก็ดูแต่ว่า ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยชอบ monogram ของ Gucci เลยนะ ก็เลยมาตกมาอยู่ที่ Loewe นะ ตามจริง Loewe เนี่ยบอกก่อนว่า วันนั้นไปเดินที่ Emporium แล้วก็ไปสะดุดตาเห็นหมวกใบนี้นะ คือมองไกลๆเป็นหมวกสีดำ ที่โลโก้ไม่ชัด คือคิดว่าไม่ชอบความที่มันมีโลโก้มองเห็น เพราะว่าส่วนตัวลองคิดว่าถ้าเราแต่งตัว complete look แบบว่าไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้าอะไรต่างๆ บางทีมันมีโลโก้เยอะพอแล้ว หมวกเราก็ไม่อยากที่จะมีโลโก้ให้มันสะดุดตามากยิ่งขึ้น แต่อาจจะเป็นให้มองเห็นแวบๆแวมๆบ้างว่าเป็นแบรนด์อะไรนะครับ ก็ไปสุดสะดุดตากับแบรนด์ Loewe นะครับ วันนั้นก็คือเข้าไปลองที่ช็อปแล้วก็ลองสวมดูนะครับ ก็คิดว่า คือส่วนตัว ชอบนะ เพราะว่าเป็นคนที่ต้องใส่หมวกสีดำนะครับ เนื่องจากว่าเป็นคนที่หน้าค่อนข้างใหญ่ คือแบบเป็นคนไม่หน้าไม่ใช่แบบหน้าเรียวนะฮะ ถ้าเราไปใส่หมวกที่เป็นสีที่มันตัดกับสีผมเราไม่ว่าจะเป็นสีใดๆก็ตาม อ่า สีขาว สี เบจอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้หน้าเราแบบ มันอาจจะดูใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ ก็คือแบบ ก็เลยต้องหาหมวกสีที่มันเข้มๆ ไม่ว่าจะเป็นสีเนวี่หรือสีดำนะครับ สีเทานี่ก็ยังเอาไม่ค่อยอยู่ ก็เลยคิดว่าเออหาหมวกใบเก่งสักใบนะ เป็นแบบหมวกดีๆสักใบนะ เอาไว้ติดตัวเลย ก็ไปดูที่ Loewe นะครับ ก็เลยได้มาเป็นใบนี้นะครับ ก็โดยภาพรวมนะครับ ถ้าเราดูจากหมวกใบนี้จะเห็นว่าเราแทบจะไม่รู้เลยว่าเป็นแบรนด์อะไรนะ เราต้องมาสังเกตเอาว่าเอ๊ะตรงนี้มันเป็นโลโก้ของอะไรนะครับ คือ ตามจริงจะบอกว่า Loewe เนี่ยเป็นหมวกที่ คิดว่าอาจจะเป็นทุกๆ Product หลายๆ Product เลยว่ามันราคาเริ่มต้นเนี่ย มันไม่แรงเท่ากับดีไซเนอร์แบรนด์อื่นๆ ว่าจะเป็น Prada อ่า Gucci หรือ Louis Vuitton นะ คือใบเนี้ยบอกเลยว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย แต่ถ้าเป็นแบรนด์อย่างที่กล่าวมาเมื่อกี้คือมัน step up ไปที่ สองหมื่น กว่าเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Prada ก็เหมือนกัน ก็เลยมาได้ Loewe ใบนี้ เราก็คิดว่ามันมี detail ที่ค่อนข้างสวยนะครับ คือ Loewe ใบนี้นะ เดี๋ยวผมขออ่านชื่อตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือจะรุ่นชื่อ Patch Up in Flock Denim นะครับ คือพูดง่ายคือตัว material เขาทำมาจากเดนิม คือผ้ายีนนั่นเองนะ คือใส่ก็คือข้อดีว่ามันก็คือเบาเบาหัวนะ แล้วก็สำหรับของ ตัว texture เขานะ มันจะเป็นแบบด้านๆ ไม่รู้ว่ามองออกจากในกล้องหรือเปล่านะ คือมันจะเป็นด้านๆ แล้วก็จะเป็นผ้าเดนิม ถ้าบอลดูใกล้ๆนะ จะเป็น texture ของผ้ายีนนะครับ แล้วเนี่ยเขาก็ทำสีแบบ fade ๆหน่อย เขาเรียกว่า stone wash หรือเปล่าไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะ พอดีว่าดูในเว็บเขาเขียนว่า stone wash แต่มันอาจจะเป็นลายแบบ หินหินนิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เป็นแบบนี้นะครับ ก็โดย look overall เวลาการเลือกหมวกของผมนะ คือไม่ชอบตัวปีกที่ข้างหน้ามันค่อนข้างยาว บางทีปีกยาวเนี่ยมันไม่ได้ทำให้รูปหน้าเราสวยนะ มันแบบมันดูเทอะทะเกินไป แล้วมันเวลาเราใส่ มันจะดูบดบังวิวข้างหน้ามากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ คราวนี้เนี่ยอย่างถ้าอย่างที่บอกไปถ้าเกิดใส่หมวกสีดำเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่ามันจะแบบ อ่าสีมันจะ กลืนไปกับผมทำให้หน้าเราอ่ะ มันดูไม่อ้วนมากขึ้น คือมันจะช่วยเก็บโครงสร้างหน้าให้มันดูแบบเรียวมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็ ตัวหมวก Loewe นะครับ ด้านหน้ามันก็จะเป็นตัวแผ่นหนังชิ้นหนึ่งนะ เป็นหนัง calfskin นะ เขียนว่า Loewe แล้วก็โลโก้ของเขาแปะไว้อยู่ด้านหน้าชัดๆแบบนี้ คือมันจะต้องกระทบกับแสงค่อนข้างเยอะถึงจะเห็นความแบบ โลโก้ของเขานะครับ แล้วก็ด้านหลังนะก็จะเป็น strap ที่มันสามารถปรับความกว้างได้นะ อันนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับ แล้วก็มีเขียนคำว่า Loewe คิดว่ามองไม่เห็นหรอก ไม่เห็นอะ เป็น Loewe ครับ ตรงนี้ข้างล่างก็จะเป็นโลโก้ที่เป็นแบบ เป็นผมไม่เรียกไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ขอเรียกตามความเข้าใจก็คือคล้ายๆแบบเหล็กดัดตามหน้าต่างบ้านอะไรเงี้ย คล้ายๆแบบนั้นนะ <laughs> แล้วก็ ด้านข้างมานิดนึง มันก็จะเขียนว่าเป็น Loewe ด้านหลังแบบนี้นะ ก็สำหรับคนที่อยู่ด้านหลัง เดินตามหลังเรามาก็จะรู้ว่าเราใส่หมวกแบรนด์อะไร แต่ถ้ามองด้านหน้าก็จะแบบไม่ได้ชัดมากเท่าไหร่ ก็จะมีอยู่สองด้านแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นหนังเหมือนกันนะครับ ด้านในนะครับ ก็จะเป็นเขียน Loewe แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นเป็น ตัว เลเบลยาวๆแบบนี้ แต่เวลาเราใส่อะมันจะแบบเกะกะ ผมก็เลยพับๆ แต่ก็ในใจก็คือไม่ไม่ได้อยากตัดเผื่อแบบ เราขายต่ออะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งหมวกใบนี้ก็เป็น made in Italy นั่นเองนะครับ โอเค ส่วนด้านในก็จะเป็นผ้าง่ายๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะมีรูระบายอากาศด้านบนตามหมวกรูปทรงของหมวกแคป ง่ายๆแบบนี้นะ ก็นี้จะเป็นรีวิวสั้นๆสำหรับหมวก Loewe นะครับ ก็ จุดเด่นนะครับที่จะบอกในคลิปนี้ก็คือว่า Loewe เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มัน starter start up ของ price เนี่ยมันค่อนข้างจะถูกกว่าแบรนด์อื่นๆดีนะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้าง niche ดีนะครับ แล้วก็รวมไปถึงดีไซน์ของหมวกผมว่ามันยัง keep ความมินิมอลอยู่บ้างนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังคงชอบมินิมอลแต่ก็อยากให้เห็นความเป็นแบรนด์นิดนึงนะ ก็คิดว่าหมวก Loewe ก็น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับ แบบนี้เขาก็จะมาพร้อมกับถุงผ้านะครับ ถุงผ้าคือเวลาซื้อมันจะไม่มีกล่องนะ เขาก็จะใส่ถุงผ้านี้มาให้ แล้วก็ใส่มาในถุง Loewe ให้เรานะครับ ซึ่งถุงผ้าก็ค่อนข้างดีนะ คล้ายๆกับตัว Hermes เลยนะ ถ้าตัว texture ของถุงเนี่ยครับ เราก็จะมีโลโก้ตรงนี้เป็น ตัวเหล็กดัดนั่นเองนะ คือไม่รู้ละว่ามันคืออะไร มันอาจจะเป็นตัว L แหละ ตัว L สี่ด้านอะไรเงี้ย แต่แบบดูแบบไกลๆมันก็จะเหมือนครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกขนมอะไรที่เขาเอาแบบ ชุบ แล้วก็ไปใส่ในกระทะทอดออกมาเป็นขนมพองๆอ่ะ ผมว่ามันคล้ายๆอะไรแบบนั้นเลย เวลาเห็นก็จะนึกถึงขนมชนิดนั้นนะครับ ซึ่งหมวกใบนี้ผมซื้อมาที่สาขาพารากอนนั่นเองนะ เหตุผลที่ชอบไปพารากอนเพราะว่าซื้อแล้วมันจะได้ gift card เพิ่ม อย่างนี้ก็รู้สึกว่าถ้าซื้อเกิน หมื่นห้าพัน นะครับ มันอยู่ที่ หมื่นหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ก็จะได้พวกวิสคอยมา ห้าร้อย วิสคอยเอาไปซื้ออย่างอื่นได้นะ คือจริงมันจะมีรุ่นที่ราคาต่ำกว่านี้นะครับ จะเป็นแบบเป็นเป็นผ้าเรียบๆ ไม่ได้เป็นลายเดนิมเลยนะ มันก็จะราคา ถูกกว่า แต่รู้สึกว่ามันไม่มีของ ตอนนั้นมันจะมีของอยู่แค่นี้ แต่ผมก็คิดว่า มันก็สวยแปลกตาดีนะ ดีกว่าเรียบๆ บางทีเรียบๆเราใส่ชุดเรียบแบบนี้แล้วอะไรเงี้ย ก็อยากให้หมวกมันมีอะไรขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีสองสีให้เลือกนะ แต่ว่าดูในเว็บไซต์อ่ะ เหมือนจะมี สีสี่สีด้วยกัน ก็คือสีเขียว สีฟ้า แล้วก็สี น้ำตาลนะ แต่ว่าตอนนั้นที่ดูในช็อปจะมีสีน้ำตาลกับสีดำนะครับ ก็เลือกสีดำเพราะว่ามันจะได้กลืนกับหน้า แล้วก็ทำให้ดูแบบ หน้าเล็กลงนะครับ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับ หมวกนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ รีวิวง่ายๆนะครับ ส่วนวิธีการซักหรือวิธีการดูแลรักษาเนี่ย ก็เนื่องจากมันเป็นเดนิมอะนะ มันไม่แนะนำให้ซักด้วยมืออยู่แล้วนะ ก็คิดว่าถ้าซักก็ต้องส่งพวกร้านซักแห้งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ โอเค ก็นี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับหมวก Loewe นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหมวกที่ราคาเข้าถึงได้ก็แนะนำนะครับ Loewe วันนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนติดตามชมกันมานะครับ สวัสดีครับ